เอ็กซเรย์ในกลุ่มผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยครับเราต้องการที่จะให้ออกผลให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เนื่องจากมันมีผลต่อการตัดสินใจในการรักษาต่อ
ผลตรงนี้สำคัญมาก คนไข้เนี่ยที่เป็นคนไข้แล้วเชื้อลงปอด ปล่อยระยะเวลา สองสาม วันในระหว่างการรอผล นั่นหมายถึงชีวิตเลย
ถูกต้องครับ
ประสิทธิภาพความเร็วเนี่ยสามารถทำได้เร็วขนาดไหน
เอ ไอ ของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยใช้เวลาในการอ่านผลภาพเอ็กซเรย์ปอดหนึ่งแผ่นเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งวินาที
น้อยกว่าหนึ่งวินาที
ปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยของระบบสาธารณสุขไทยเราเนี่ยครับก็คือการขาดแคลนรังสีแพทย์จริงๆแล้วทุกวันนี้เรายังไม่สามารถที่จะอ่านผลภาพวินิจฉัยทุกการตรวจที่คุณหมอเจ้าของไข้เนี่ยส่งเข้ามาได้ เอ ไอ เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาในงานของรังสีวิทยาเพื่อช่วยในการอ่านภาพวินิจฉัยปริมาณมากได้เราเนี่ยสอนเขาเข้าไปโดยที่ให้ตัวระบบเนี่ยมันเรียนรู้ภาพวินิจฉัยเข้าไป
ครับ ครับ อืม ครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเรียนรู้มากตัวระบบก็จะมีความแม่นยำในการแปลผลภาพมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทำงานโดยการอ่านแปลผลภาพในปริมาณมากอย่างที่มนุษย์เราไม่สามารถที่จะทำได้ ในภาพเอ็กซเรย์ปอดอันเนี้ยมีจุดตรงนี้นะซึ่งจริงๆแล้วเลือนลางมากจางมาก
อืม
ถ้าใช้ตาของรังสีแพทย์ถ้าเรา fresh เราอ่านเป็นฟิล์มแรก
อืม
เราอาจจะมองเห็น
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราล้าปั๊บเราอาจจะมองไม่เห็น
ถูกต้องครับแต่เอ
เออ
ไอ จะเห็นได้โดยที่ไม่มีความเรื่องเหนื่อยล้าเข้ามาขึ้นและมันก็จะ
เออ
label ขึ้นมาเป็นสีให้เราเห็นเลยว่านี่มีรอยโรคอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
รังสีแพทย์กรุณาช่วยดูและช่วยประเมินผลซิว่ามันมีโอกาสเป็นโรคอะไรได้บ้าง